อาพูดถึงเรื่องของพี่แดนแล้วก็พูดถึงอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าทั้งคุณแดนคุณบีมเนี่ยมีการโพสต์ Happy Birthday เนาะให้กับคุณบิ๊ก ดีทูบี ด้วยนะคะ แล้วไปอ่านคอมเมนต์อุ้ยคุณผู้ชมถ้าใจไม่แข็งอย่าอ่านเลยนะ น้ำตาซึมแน่นอนนะคะ คือจากที่เราทราบกันนะคะ สองธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดค่ะ นับอายุครบ สี่สิบ ปีนะคะ ของนักร้องหนุ่มผู้ล่วงลับค่ะ คุณบิ๊ก ดีทูบี นะคะก็เป็นอดีตสมาชิก ดีทูบี นี่แหละเนาะ รวมระยะเวลาถึงวันนี้ สิบห้า ปีค่ะ แต่ความรักของสามคนนี้ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วแฟนคลับคุณบิ๊กนะ ทุกวันนี้คือไปมาหาสู่บ้านคุณบิ๊กไปทำความสะอาดบ้าน
ดูแลดีมาก ดูแลคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เหมือนเป็นเหมือนเป็นลูกไปเลยอะ แล้วผลัดเปลี่ยนกันไปดูแลซื้อกับข้าวให้ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันนี้ คุณผู้ชมคิดดู นี่คือแฟนคลับของแท้จริงๆนะคะ
อืม
ทางด้านคุณบีมเนี่ยโพสต์ฝากผ่าน Facebook บิ๊ก ดี ทู บี ข้อความบอกว่า สวัสดีน้อง สุขสันต์วันเกิดนะ ปีนึงผ่านไปอีกแล้วเหมือนกระพริบตา แต่รู้สึกว่าปีนี้ตาพี่จะปรือๆเพราะนอนน้อยนะนี่นะคะ
อืม
ตอนนี้พี่ลูกสี่แล้วนะ มีหลานสาวอีกสองคน คิดถึงน้อง เออคิดไม่ถึงเลยเนาะว่าพี่จะมีลูกมากขนาดนี้ หลานชื่อไอวากับอัญญานะ เผื่อยังไม่รู้ แล้วก็วันเกิดแดนเพิ่งไปเยี่ยมพี่ที่บ้าน อุ้มเด็กกันเพลินเลย รู้ยังว่าแดนแต่งงานแล้วนะ นึกไม่ถึงเลยใช่ไหม ฮ่าฮ่า แสดงว่าตอนเมื่อก่อนเขาคงคุยกันว่า อย่างแดนเนี่ยคงไม่มีทางเออ
ไม่ได้อ่ะเออ
เป็นนะเวลากลุ่มๆเราจะชอบพูดว่าใครจะแต่งงานก่อน
ใช่ใช
อะไรอย่างเงี้ย่นะคะ ซึ่งคุณบีมเขาก็แซวๆไปแบบนี้ งานแต่งจัดแบบเรียบง่ายดี พี่เป็นตากล้องให้เองแบบงงๆ ถ้าบิ๊กอยู่คงได้ทำหน้าที่เป็นอะไรสักอย่างอ่ะในงาน เป็นพิธีกรไหม น่าจะสนุกดีนะ คิดภาพตอนเราสามคนร่วมงานกันทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วนึกถึงเรื่องเก่าๆตอนไปทัวร์คอนเสิร์ต โอ้ยาวเลยอ่ะคุณผู้ชม ปีนี้จริงๆแล้วเขา plan ว่าจะมีคอนเสิร์ต ดี ทู บี ด้วยนะ แต่พี่ติดธุระจริงๆ ขอเลื่อนไปก่อน ไม่รู้ปีหน้ายังอยากจะจัดไหม ถ้าโชคดีอาจได้เจอกับทุกคนอีก หวังว่าจะเป็นแบบนั้น พี่แวะไปที่บ้านเองมานิดนึงด้วย เมื่อเดือนก่อนไม่ได้อยู่นานหรอก พอดีอยากเข้าไปเจอพ่อแม่นิดนึง
ค่ะ
บ้านดูเรียบร้อยมาก พี่ว่าเองต้องขอบคุณแฟนคลับเลยนะ ที่เข้ามาหาพ่อแม่เรื่อยๆ งานวันที่เก้ามีเหมือนเดิมนะที่วัดหนามแดง เห็นพี่แหม่มบอกจะมาด้วย น่าจะได้เจอกัน พี่ไปเอาลูกนอนก่อนนะ ฮ่าฮ่า แล้วเดี๋ยวเจอกันวันนั้นคิดถึงเหมือนเดิมน้องนะคะ ก็หุยคอมเมนต์ คุณผู้ชมไปดูคอมเมนต์กันเอาเอง ซึ้งมากนะคะ คุณแดนก็ happy birthday เหมือนกัน สุขสันต์วันวันเกิดย้อนหลังนะครับ พี่บิ๊กมาช้าแต่มานะโทษที พี่บีมบอกพี่หมดแล้วเล่าเรื่องงานแต่งของผมคิดทิ้งพี่สุดๆ อยากให้พี่มาเป็นผู้กำกับวิดีโองานแต่งผมจังเลยนี่มันต้องออกมาดีมากแน่นอน เพราะว่าตากล้องเรามีแล้ว ฮ่าฮ่า ตอนนี้ผมฮันนีมูนอยู่ครับ คงกลับไปไม่ทันงาน แต่ว่าจะแวะไปหาที่บ้านนะนะคะ
อืม
ก็เป็นการ happy birthday กันทุกปี
มิตรภาพมันไม่ได้จางหายไปเลยนะคะถึงแม้ว่าอีกคนนึงจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วก็ตามเนอะเรา
อื ม
ฟังแล้วเราก็ยังแบบเออ
ซึ้งนี่คืออ่านไปแบบว่าต้องเว้นอะไม่งั้นเดี๋ยวจะร้องไห้คุณผู้ชมรู้สึกว่า
อืม อืม
เป็นวัยฝันพอดีด้วยตอนนั้นน่ะ
คือเราก็เติบโตมากับเขาแล้วพี่อ่ะ
ใช่
ไปทำข่าวบิ๊กไง
ตอนตอนนั้นพี่เอเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ด้วย
ใช่แล้วพี่อ่ะไปไปเฝ้าเขาที่โรงพยาบาลเลยหลังจากที่เกิดเหตุเออแบบเราก็เราก็อินอยู่กับสถานการณ์นะตอนนั้นไม่เห็นภาพที่แบบแฟนคลับนั่งพับนกกันแบบเต็มโรงพยาบาลเลยอะไรเงี้ยไม่กลับคือเฝ้ากันแบบ
ไปพับนกใช่ไหม อืม ใช่ ไม่กลับนะอยู่กันแบบ ข้ามวันข้ามคืนอ่ะ
เต็มที่เลยอะเราเราเราเองเราเป็นนักข่าวเราก็นั่งแบบสับประงกอะอยู่ที่โรงพยาบาลอะ
อืม อืมนะคะก็
อืมแต่นี่มันก็ทำให้เห็นถึงแบบความรักความผูกพันที่มันน่าจะยังคงอยู่ตลอดไป เรื่อยๆแน่ๆอืม
อืมเนาะเพราะ ก่อนหน้านี้ที่มีคอนเสิร์ต ดี ทู บี อ่ะอุ้ยขนลุกที่เขาเอาโฮโลแกรมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้ มันมันเหมือนจริงมาก
ขึ้นมาแล้วก็เป็นคุณบิ๊กขึ้นมาโอ้ยน้ำตาฉันจะรื้นนะคะอ่ะ
มันเหมือนจริงมาก
รออีกครั้งแล้วกันนะคะคอนเสิร์ต ดี ทู บี ค่ะ
ค่ะ